สวัสดีครับ เพื่อนๆอยู่ที่ Cement Skate Club นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่น ด้วยวิธีการลงจากเนินนะครับ ซึ่งเป็นเนินที่ชื่อว่า Real Life นะครับ เป็นเนินหนึ่งในสนามของเราที่หลายคนอยากลงจากเนินนี้ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่เคยยังไม่กล้า เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าวิธีการลงที่ถูกต้องและปลอดภัยทำยังไงนะครับ ซึ่งเนิน Real Life เนี่ยถ้ามองจากข้างล่างเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าข้างบนเพ้นว่าอะไรนะฮะ แต่เมื่อคุณขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นแล้ว มันก็มีความสูงระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็เหมือนกับชีวิตที่คุณต้องเลือกว่า คุณจะทำยังไงกับมัน มันมีความเสี่ยง มันมีความท้าทาย แต่ถ้าคุณทำได้ คุณก็ไปต่อได้ ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราใช้บอร์ดของ Carver Triton นะครับ 30 นิ้ว สิ่งแรกที่สำคัญมากคือการวางเท้าให้ถูกต้องนะครับ เมื่อเราวางเท้าถูกต้องแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามไปนะครับ เราวางเท้าไว้ที่ตรงบริเวณใต้ truck หน้านะครับ แล้วเท้าหลังอยู่ใกล้ trail หลังจากนั้นย่อไว้เพื่อที่เวลาเราลงจากเนินจะเกิดการถ่ายน้ำหนักนะครับ ย่อเท้าหลังไว้ แล้วก็โน้มตัวไปหน้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค step ต่อไปก็เป็นการย่อตัวนะครับ หรือการเป็นการจัดระเบียบร่างกายนะครับ หลังจากเราวางเท้าไว้บริเวณ truck หน้าแล้ว วางเท้าหลังไว้บน trail ก่อนลงจากเนิน เราย่อเตรียมพร้อมตามองไปยังที่ที่จะไปนะฮะ ลองอีกรอบนะครับ เราจะไม่เอนตัวไปด้านหลังนะครับ เพราะมันจะหงายหลังได้ เดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาลองกันเลยนะครับ วางเท้าบริเวณ truck หน้าก่อน เป็นท่าที่เตรียมพร้อมในการลงนะครับ วางเท้าไว้บริเวณ trail หลัง ย่อตัวตามองไปข้างหน้านะฮะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทดลองเล่นได้ที่สนามของเราหรือไปเจอ ramp ที่อื่น ก็สามารถทดลองได้นะครับ แต่แนะนำว่าเป็น ramp ที่เป็นเนินลาดนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยซึ่งเป็น ramp ที่ต่างกับ ramp ของสเก็ตบอร์ดนะครับ ที่จะมี Rail เป็นราวเหล็กที่กั้นไว้อีกทีนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้เพื่อนๆค่อยๆฝึกไปตามลำดับนะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับ จัดเท้าท่าเตรียมพร้อม มองไปด้านหน้า ย่อเข่า ถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วค่อยๆลงไปครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นครับ แล้วเจอกันที่ Cement Skate Club ครับ สวัสดีครับ